ขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมนะคะสำหรับการต่อต้านนโยบายของรัฐบาลหรือว่านายทุนที่บอกว่าจะเอาสิ่งปลูกสร้างหรือว่าความเจริญเนี่ยมาให้กับพื้นที่พื้นถิ่นเนี่ยไม่ใช่มีการต่อต้านเฉพาะที่เขื่อนปากมูลที่เดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่ภาคใต้ค่ะอย่างที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ออกมาคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะติดตามจากคุณธิดารัตน์บุญพมรค่ะ
พื้นที่บริเวณนี้กว่า 700 ไร่เคยเป็นบ่อกุ้งมาก่อนค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่ออกมาคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน เชื่อว่าที่ดินบริเวณนี้ในบ้านตะเคียนดำ ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา น่าจะเป็นที่ตั้งของโครงการค่ะ เนื่องจากด้านขวามือของดิฉันอยู่ติดกับชายทะเล และมีนายทุนเจ้าใหญ่เพียงไม่กี่ราย ที่เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ค่ะ หมู่บ้านตะเคียนดำประกอบด้วยชุมชนชาวพุทธและมุสลิม อาศัยอยู่รวมกันกว่า 1,000 คน หรือประมาณ 300 ครัวเรือน ส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ทำสวนและประมง บังโดนมณี ชาวประมงพื้นบ้านวัย 52 ปีคนนี้
ครับ
ได้ยกเรือที่มีอยู่ลำเดียวให้กับลูกชายไว้ทำกิน
นี่ก็ทำเดียวทางเรือหลังเครื่องไม่ทำเอา 60,000
ก่อนออกไปเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน บังดลเล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมากฟผ.ได้มาพบผู้นำชุมชนท้องถิ่น และผู้นำศาสนา เพื่อขอประชาสัมพันธ์ และให้ข้อมูลเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เขาจะไม่ระบุชัดเลยว่าสร้างตรงไหน คือมีคนก็ถามกันมาเขาจะไม่บอก ก็เพียงแต่บอกว่าเรื่องการที่เขาสร้างหรือตาคิดนี่ก็ไม่มีผลกระทบ ก็เขาเน้นเรื่องอย่างนึงมีผลกระทบสองก็ว่า ฝ่าที่รายได้จะเข้าอบตมาจะเข้าในพื้นที่มา ซึ่งก็เขาเน้นเรื่องว่าเรื่องคุณสามารถเขาไม่เน้นไหมเพราะว่าประเภทโรงงานใหญ่นี่คนธรรมดาเมื่อเราไม่จะทำอยู่เลย ไม่ได้ทำแน่
บังดลเชื่อว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่สามารถเลี้ยงดูคนในครอบครัวของเขาได้เท่ากับทะเลหน้าบ้าน และแม้ว่าเจ้าหน้าที่กฟผ.จะเข้ามาในชุมชนแห่งนี้หลายครั้งแล้วก็ตาม แต่ภรรยาของบังดล ละปะมณี เธอได้ตั้งข้อสังเกตถึงวิธีการที่กฟผ.เข้ามาใช้กับคนในชุมชน
ซึ่งกาเวลาคนแก่ก็ไปแจกบ้านคนแก่ไล่กลับไว้คือไปให้คนแก่เขาเซ็น ซึ่งคนแก่เขาก็ไม่ได้รู้นี่ว่าเซ็นผันปลื้อ เขาเซ็นชื่อน้องให้คนแก่เซ็นชื่อซึ่งแจกนุ่มน้อง กาก็ไม่ได้เห็นคนแก่แก่กาก็มาแล้ว คนภาษาบ้านเรากันนึกว่าขันจดชื่อไปกาไขว่คว้าก็ตีเอาลงไขว่คว้าแล้วกันได้ชื่อมักกาไขว่คว้ามันได้ลงแล้ว
อีกปัญหาหนึ่งที่พบหากมีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินขึ้นที่ชุมชนบ้านตะเคียนดำแห่งนี้ก็คือ เส้นทางไปยังกูโบหรือว่าสุสานฝังศพของชาวมุสลิม จะต้องปิดทางเข้าออกลงค่ะ ซึ่งผู้นำทางศาสนาเองจะต้องจัดหาซื้อที่ดินแปลงอีกด้านหนึ่งของสุสานไว้สำหรับทำทางเข้าออกใหม่ค่ะ
3 งวดงวดแรกก็ 30,000 งวดที่สองก็ 70,000งวดที่สามก็เป็นมาที่ตรงนี้
โตอิหม่ามบ้านตะเคียนดำบอกว่านอกจากจะซื้อที่ดินผืนใหม่ขนาด 300 ตารางวาในราคา 400,000 บาทแล้ว
นะครับ แล้วก็ มีการประชุมคณะกรรมการมัสยิดและก็ชาว
เขาจะต้องถมที่เพื่อทำเป็นทางเข้าออกกูโบเส้นใหม่ หลังเจ้าของที่ดินมาบอกว่าจะกั้นรั้วส่งผลให้ปิดทางเข้าออกกูโบ ซึ่งโตอิหม่ามเองไม่แน่ใจว่าการปิดเส้นทางครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับการสร้างโรงไฟฟ้าหรือไม่
เขาบอกวันนั้นก็มาคุยที่มัสยิด เขาบอกเขาจะไม่ขาย กับไฟฟ้า ถ้าเขาขายเนี่ยถ้ากับว่าเขาทำลาย ชาวบ้านเขาเอง นะครับ แต่เขาจะอาจจะขายคนอื่นที่มาซื้อ แล้วก็คนคนนั้นจะไปซื้อขายกับไฟฟ้า อันนั้นเราว่าก็ไม่ได้นะครับว่าก็ไม่ได้นะครับเป็นสิทธิ์ของเขาทางโน้นแล้ว
สิริวัฒน์คำหารถ่ายภาพ ธิดารัตน์บุญพมร เนชั่นทีวี รายงาน
ครับทีนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเนชั่นทันเศรษฐกิจกับคุณธนวัฒน์ครับ